ไม้น่ะสวยกว่า
เอาละครับ เช้านี้ก็พบกับลุงนันอีกแล้วครับ วันนี้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านอ่างหิน วันนี้จะพามาชมบรรยากาศชนบทตามหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ ลุงนันจะพาเดินชมนะครับ ตอนนี้มาชมต้นไม้สวยๆงามๆลุงนันจะพามาชม นะครับสนอกสนใจอยากจะซื้อก็มาซื้อกันได้นะครับ วันนี้จะให้มาชม ต้น หยกมรกตนะครับ แตกพุ่มสวยมากเลยครับนะฮะ มาชมกันดู ลุงนันพามาชม
เพื่อนละ ถูเพื่อนกันเช็ดดิ
พุ่มเขาใหญ่มากๆเลยครับนี่ฮะ หยกมรกต
ไปล้าง
อันนี้ก็เป็นพวก
ก่อนขี้เกียจ
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ลืมไปแล้ว
อะไรกันแม่
เนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อนางคุ้มนางคุ้ม
อ๋อนางคุ้มนางคุ้มครับอันนี้เป็นนางคุ้ม นะครับมีไว้ ประดับบ้านนะครับเป็นสิริมงคลดีนะครับนางคุ้ม ลุงนันก็พาเดินชม บริเวณ รอบบ้านดูต้นไม้สวยๆงามๆเนาะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ ก็ให้มาชมของสวยๆงามๆบ้าง มาดูบรรยากาศนะ ดูต้นไม้
ถูกค่ะถูกค่ะ
ลุงนันชอบถ่ายทำธรรมชาติ ตามชนบทตามหมู่บ้านนะครับ
มาทางนี้มานี่
วันนี้จะแวะพามาชม บรรยากาศ อันสวยงาม เป็นธรรมชาติ ของชนบท บ้านอ่างหินนะครับ
อี สวยกับอีจะดีเอาเยอะแยะ สวยกับจะดีฮือๆใส่กันเองดูหมาก็ไม่เห็นกินวะ แบงไม่เห็นกินแบง
มาเลยครับมาชมกันเลยครับนะครับ ถ้าดูคลิปนี้นะครับถ้าถูกอกถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
ดูนะ
นะฮะจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาสู่สายตาบรรดา
นู่นไปของโอ๋น่ะ
FC ทุกท่านนะครับ
นู่นน่ะบ้านโอ๋อะไรเยอะแยะเลยน่ะดอกไม้สวยสวยงั้นเลย
ครับ ว่าไงเหมียว ว่าไงเหมียว
เออน่ะสวยสวยงั้นเลยน่ะลงไปเท่าน่ะเดินไปเถอะไม่ทันหรอกหมา มันสวยอยู่แต่หนูเอาไม้ปักไว้มัน ไก่มันคุ้ย
มาชมต้นไม้สวยๆงามๆ
งามงาม
อันนี้เป็นชวกช้างเผือกใบบัวฮกหลง
แกชอบทำคลิป คลิปต้นไม้
อันนี้เป็นว่าน กวักใบโพครับ อันนี้ก็เป็นตระกูล เศรษฐีบอนสันนะครับเมื่อก่อนนี้ชื่อเสียงก็ดังมากเลยครับเศรษฐีบอนสัน เป็นที่ติดตาแต่ช่วงนี้ ก็ยังดังกระแสยังไม่หลุดหายไปไหนนะครับ
เอาอีฮันนี่ไปบ้านนี่อ่ะ
กระแสก็ยังดีอยู่นะครับ นักเล่นบอลสี นะครับสนอกสนใจอยากจะ มีไป ไว้เลี้ยงนะครับก็ เข้ามาชมก็ได้บ้านอ่างหินนะครับ มีครับ มี สวยๆงามๆ ว่าไงครับ รูปหล่อ <laughs> เดี๋ยวไปลง YouTube
คนนี้ของเขาเนี่ย นี่แหละคนอะไรเนี่ยเขาเรียกคนอะไร อะไร เอออันนี้นะ เนี่ยดูปากออก
อันนี้ก็ทำนานะนา น้ำฝน นะครับ นาน้ำฝน ก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ เกี่ยวไปแล้ว นั่นก็จะพา โดยชม บรรยากาศ อันสวย สวยงามมากๆครับ เป็นธรรมชาติ ของชนบทข้าวกำลังยังไม่ได้เกี่ยวกำลังออกรวงก็มีนะครับ จะพาเดินชมดู นี่น้ำไหล ออกมา ไหลมาตาม ธรรมชาติสวยมากเลยครับ ชมวิถีชาวบ้าน
เล่นตลาดนู้นนะ โอ้ย เมื่อวานนี่ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าแกมีทางนั้นซื้อไป
นี่ ยังไม่หมดอ่ะ
เมื่อวาน
มันไป
เมื่อวานก็ไปวังหินมา
แต่เมื่อวานป้าก็ไม่อยู่
เราสวนกันอยู่ ไปวังหินมาแล้วเมื่อวานนี้ไปมาแล้วไหน
มันไปมาแล้วเมื่อวาน
เอาอะไร เอาอะไรอ่ะ
โอ้สวยด้วยกอยด้วยเนี่ย สวยเต็มถุงเลยล่ะ
อืม ไม่รู้เด้เออถ้างั้นก็จะซื้อไปฝากน้องสาวซะเมื่อวานเนี่ย
เอาไปวางโต๊ะป้าวิดด้วยนะ
ก็จะ
เดี๋ยวตอนเย็นป้าวิดวิ่ง
หอบผ้าหอบฟางอีกตกแล้ว
เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาด
เอาละผ้าไป เอาผ้ามาซื้อ
คลิปใหม่ๆนะครับ
แกทำของเขาแกทำเฟซช่องแก
ขอบคุณครับ
แกขายพวกต้นมงต้นไม้อะไรสวยๆพวกนี้
เอาไง